สไลเดอร์นั่นกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยไม่เจออยู่ข้างดึงดึงอะเด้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 งดึง ตกแต่เรื่องใหญ่มีคู่แล้วมีคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยไปเอาคือว่าซ้ำเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างกันที่ตกแต่ละน้องมายืนเจอสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายเอ้ยเอ้ย
แต่งานฟรีว่าสันเฮียนเก่าเฮียนสิทธิ์หอกลูกผูกหมามา
เก็บบัตรเด้
จมไปแล้วปวดขาปวดเอวอยู่พ่อปะน่ะบ่อยากลงเฮียนลงสั้นตัว เพิ่นนั่นน่ะ
แม่นอีหลีติแม่
อืม
แม่น
อาขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
หัวกูกับห้องน้ำมูถ่อมปอบเว้ย
ก็สวยนั่นดี
ขอเสียงคนบ่ทันได้เงินดิจิตอลได้แล้ว เอาคือสัวแท้คือบ่เฮ็ดเอาเขาได้เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แหมเฮียนหนึ่งมีแปดคนได้แปดคนก็มีเด้
จ้ะ
โคตรพ่อก็ได้ซุ่มได้ก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเสียใจดอกซุ่มได้ก้อนเฮานี่เบิดแล้ว
เมื่อคืน
ปืด
เฮ้ยทุกมือนี่นะที่ทุ่มหาทุ่มเล็กหน่อยไว้รุ่นเต็มเฮี้ยนกู
เอามันไปหยัง
มันว่ากูสิสูตรหอม
เอียงกี่สุดหอ
หีหอม
โอ้ยเอาไปทั่วเนาะ
เห็นว่าเขาเป็นซุปเปอร์ใช่หา
เออ
เมื่อคืนนอนน้ำกูหาเทีย
โอบักเบนพระเอกล่อๆไปนอนน้ำเจ้าเซิงเจ้า
ม่อนก่อนเจ้าค่ะ มาตายยังก็สวยแท้เว้ยตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีเวียกมีงานยังหาขอกินลองคองลองคองเงี้ยนั่นเงี้ยนี่เย็ดแม่มัน
ไม่ออกเจ้าว่าไผ
เอาไหว้ผัวไม่ได้ไหว้พระ
ใคร
อย่าสมาสารแน่ปะนันไปกลับขึ้นในบ้านสะกอนไปถ่ากูจะพุ่นแต่กูเห็นบุญสะกอนหันหน้าไปทางพุ่นเว้ยบอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระกลับขึ้นไปกูใส่บาตรสะกอนให้มันแล้วมันตัวกลับขึ้นเมียบ้านเขาไปเอาไปจะสมัครกวนกูกูบอกแล้ว
มาแล้วก็แล้วตัวเดียวนี่แม่
ไปนั่งถ่ากูจะพุ่นให้กูใส่บาตรสะกอนมึงได้ยินบ่หัวบอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระเบาหวานที่แตกสิ
มาเอามามาตรงมามา
ไปกลับขึ้นที่บ้าน
โอ้ยกูขอเราถ้าแตกเขาไม่ได้มาเอาเขาไปไหนมึงเอาได้มึงบักพามาตรง
เอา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 มันจะได้ว่าสิ มาหาบากูมักพามักเจ้าชิกางสิกินป่ามึงแล้วป่าจริงทุกมึงมาปวดมาเกินแท้ มาปวดมาเกินคักแท้ เขาใส่บาตรกูไปใส่บัดนี้ เขาเสีย แม่งก็จะไปไปเกียกระบอมอยู่พูด
ไม่ออก มีปั่นเดียวนั่นบ่
จะเสียมาหาตีอยู่ตีกินได้เฮ็ดว่าเป็นน่ะนะ เอาเปิดไทยแม่ เจียวว่าเขาน่ะนะ เว้ย เขาก็จะเป็นเมียตายแม่มันซะ ได้แนวมาทางไหนบูจะทางบ้านบ้านลี่ผุนบู
โอ้ยเป็นตัน
เมียปัน ปันกับบ่ติดกันวะ มันได้จะบ่เมียบ่เมีย
เป็นตะนัวแต่เนาะ
จะมาหาจมหน้าจมหลังเด้อ สิปลาเขียงหรือปลาตรง โอ้ยใจจะหลุดจะขาด บัดซื้อเลขว่าแม่นแม่นสิแน่
เกือบว่าได้เห็น
แต่งานฟรีว่าสันเงียบเก่าเงียบเสียหอกลูกผูกหมามา
เก็บบัตรเด้
จมไปแล้วปวดขาปวดเอวอยู่พ่อปะน่ะบ่อยากลงเงี้ยลงสั้นตัว เพื่อนนั่นน่ะ
เป็นหรือติแม่
อืม
แม่น
อาขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
หัวกูกับห้องน้ำมูถ่อมปอบเว้ย
ก็สวยนั่นดี
ขอเสียงคนบ่ทันได้เงินดิจิตอลได้แล้ว เอาคือสัวแท้ คือบ่เฮ็ดเอา เขาได้เต็มบ้านเต็มเมียงอยู่แหม เฮียนหนึ่งมีแปดคนได้แปดคนก็มีเด้
จ้า
โคตรพ่อก็ได้ซุ่มได้ก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจดอกซุ่มได้ก้อนเฮานี่เบิดแล้ว
หมดขึ้น ปืน เฮ้ยทุกมือนี่นะที่ทุ่มหาทุ่มเล็กหน่อยไว้รุ่นเต็มเฮี้ยนกู
เอามันไปหยัง
มันว่ากูสิสูตรหอม
เอียงกี่สูตรหอม
หนีหอม
โอ้ยเอาไปทั่วเนาะ
เห็นว่าเขาเป็นซุปเปอร์ใช่นะ
เออ
เมื่อคืนนอนน้ำกูหาเทีย
โอบักเบนพระเอกล่อๆไปนอนน้ำเจ้าเซิงเจ้า
ม่อนก่อนเจ้าค่ะ มาตายยังก็สวยแท้ เว้ย ตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีเวียกมีงานยังหาขอกินลองคองลองคองเนี้ยนั่นเนี้ยนี่เย็ดแม่มัน
ไม่ออก เจ้าว่าไผ
เอาไหว้ผัวไม่ได้ไหว้พระ
ใครเนี่ย
อย่าสมาสารแน่ปะนัน ไปกลับขึ้นในบ้านสะกอนไปถ่ากูจะพุ่นแต่กูเห็นบุญสะกอนหันหน้าไปทางพุ่น เว้ย บอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระ กลับขึ้นไปกูใส่บาตรสักวันให้มันแล้วมันตัวกลับขึ้นเมียบ้านเขาไปเอา ไปจะสมัครกวนกูกูบอกแล้ว
มาแล้วก็แล้วตัวเดียวนี้แม่
ไปนั่งถ่ากูจะพูดให้กูใส่บาตรสักวันมึงได้ยินบ่หัวบอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระเบาหวานสิแตกสิ
เอามาเอามาเอามาตรงเอามาเอามา
ไปกลับขึ้นที่บ้าน
โอ้ยกูขอเราถ้าแตกเขาไม่ได้เอาเขาไม่ได้เขาได้ปักผ้าปะตรง
เอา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 มันจะได้ว่าสิมาหาว่ากูมักพามักเจ้าชิกาสิกินป่ามึงแล้วป่าจริงทุกมึงมาปวดมาเกินแท้มาปวดมาเกินคักแท้เขาใส่บาตรกูไปใส่บัดนี้เขาเสียแม่งก็จะไปไปเกียกระบอมอยู่พูด
ไม่ออก มีปั่นเดียวนั่นบ่
จะเสียมาหาตีอยู่ตีกินได้เฮ็ดว่าเป็นน่ะนะเอาเปิดไทยแม่เจียวว่าเข่าน่ะนะเว้ยเข่าก็จะเป็นเมียตายแม่มันซะได้แนวมาทางไหนบูจะทางบ้านว่าลี่ผุนบู
โอ้ยเป็นตัน
เมียปันปันกับบ่ติดกันวะมันได้จะว่าเมียบ่เมีย
เป็น เป็นตะนัวแต่เนาะ
จะมาหาจมหน้าจมหลังเด้อสิปลาเขียงหรือปลาตรง โอ้ยใจจะหลุดจะขาดบัดซื้อเลขว่าแม่นแม่นสิแน่
เกือบว่าได้แหก